เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบค
เทศบาลตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยกองสวัสดิการสังคมดำเนินโครงการอบรมอาชีพระยะสั้น ประจำปี 2563 ขึ้น เพื่อมุ่งหวังให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และประชาชนทั่วไปในพื้นที่ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ และลดภาระในการเลี้ยงดูครอบครัว อีกทั้งเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต และมีการรวมกลุ่มประกอบอาชีพนำความรู้และทักษะที่ได้รับไปพัฒนาเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพต่อไป โดยพิธีเปิดโครงการมีนายภาคภูมิ ศรีสมวงศ์ นายกเทศมนตรีตำบลท้ายดงเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและตัวแทนบริษัทอัครารีซอร์สเซส จำกัด มหาชน สำหรับหลักสูตรในการอบรมมีดังนี้ วันที่ 18 กันยายน 2563 หลักสูตรการผูกผ้าในงานพิธีต่างๆ วิทยากรโดยนายวรายุ อินทรารักษ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวังโป่งศึกษา ส่วนวันที่ 21 ถึง 22 กันยายน เป็นการอบรมในหลักสูตรผ้ามัดย้อมเย็นและการทำขนมไทย วิทยากรโดยนางสาวปานทิพย์ จันทนาม